เฮ้ย ตั้งใจหน่อยดิ จะทำพิธีเล่าของครบปะเนี่ย
เนี่ย
ไปวางกับพื้นได้ไงวะ ยะติตัมมะ
ยะติตัมมะ
นะมะอะอุ
นะมะอะอุ
คาคิคุเคโค
คะคิ มันมีจริง หรือผมไม่รู้หรือพวกพี่ปัญญาอ่อนกันวะ
จริง
เฮ้ย
ฉันจะเป็นคนที่จะมาช่วยเธอ เลือกไพ่มาสี่ใบ เธอรวย
จะรวยเหรอ
สี่ร้อยบาท
โอ้ย
ขึ้นดิ
ทำไม่เป็น
ก็ฝึกสิ
ผมไม่ถนัดพี่ผมทำอะไรพังเป็นพี่ก็ด่าผมอีก
แล้วถ้าวันหนึ่งกูไม่อยู่อ่ะ
ไม่พี่ไม่อยู่ผมก็ไม่ทำผมอยู่ได้เพราะพี่นะพี่รู้ตัวป่ะ
กูไม่เล่นกับมึงอะ คิดเล็กๆอะกูอยากเปิดร้านอาหารเว้ย ร้านอาหารเล็กๆมึงคิดว่ากูทำได้ไหม
เปิดอู่ซ่อมรถเถอะ
แล้วหน้าอย่างมึงอะจะเป็นอะไร
ซูเปอร์สตาร์ไม่แพ้ก็ชนะ ธรรมดากฎเกณฑ์เรานั้นเป็นผู้เล่น
พอเหอะพอเหอะพอซูเปอร์สตาร์มาก
ผมร้องเพลงได้เลยพี่ สักวันนะเว้ยพี่ ผมจะต้องดังแบบพี่ให้ได้ ผมจะเป็นซุปตาร์ให้ได้
วันไหนวะ
หมดเวลาขาย แต่กูอยากให้มึงเปิด เอากุญแจมา
พี่เป็นใครใช่พ่อผมมาสั่งผมอะ หมดเวลาขายแล้วพี่
พ่อ และยังใช่พ่อเรา
เปิดครับเปิดครับพี่เปิด
กูบอกให้ออกมา
แอบไปเล่นยามาปะเนี่ย
บ้าแล้ว
อีทองมาอยู่ไหน
พี่ขอโทษพี่ขอไอ้วงไทเทเนียมมันร้องเพลงเฮียอะไรฟังไม่รู้เรื่องเลยแต่ร้องไทยคำอังกฤษคำหนึ่งเปลี่ยนมา นี่ ต้องวงนี้
ร้องเพลงอย่างกับโดนบีบไข่